สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บครับ ในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายความฝันของน้องเนาะครับก็เสียดายมากครับ ที่น้องฝันแล้วก็ไม่ได้ลงตัวเลขเนาะ ครับก็คือ น้องจุ๊บจิ๊บเนี่ยครับฝันเห็นปู่ครับที่เสียชีวิตไป
จ้ะ
น้องจุ๊บจิ๊บก็พูดในคลิปท่านผู้ชมบางท่านอาจจะได้ดูเนาะอาจจะจำได้ครับคือปู่เนี่ยตายตอน อ่า บ่ายสอง
บ่ายสองสิบสอง
บ่ายสองสิบสองนาที
จ้ะ
ครับที่จุ๊บจิ๊บพูดครับตั้งแต่เริ่มคลิปเลยครับที่ผมสัมภาษณ์เนาะ ครับ อ่าแล้วก็จุ๊บจิ๊บก็ฝันว่าปู่มาบอกเลขเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วปู่ก็อายุเก้าสิบสามปี
เก้าสิบสามจ้ะ
ครับ เก้าสิบสามปีแต่ก็ถือว่าเก้าสิบสามก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะถ้าท่านผู้ชมบางท่าน นำไปซื้อบางท่านอาจจะกลับเป็นหกสาม สามหกอะไรก็ได้เนาะแต่ผมไม่ได้ลงครับท่านผู้ชมครับผมลงให้แค่เก้าสาม
จ้ะ
ครับก็ถือว่าใกล้เคียงมากเนาะ ครับโอเคครับสำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดใหม่เนาะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟัง ความฝันของน้องด้วยกันครับว่าจุ๊บจิ๊บฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็มีตัวเลขอ่ามาฝากท่านผู้ชมเป็นตัวเลขตัวไหนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะ
จ้ะ
ครับจุ๊บจิ๊บฝันตั้งแต่วันไหนครับลูก
ฝันเมื่อคืนจ้ะ
ฝันเมื่อคืนเนาะครับโอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเว้าความฝันแล้วก็เห็นเหตุการณ์ ในความฝัน เห็นเหตุการณ์อีหยังแน่ให้เว้าสู่ลุงป้าน้าอาฟังเนาะลูก
จ้ะ
ครับโอเคครับเริ่มเลยครับ
จ้ะหนูฝันว่าหนูตื่นมาน่ะจ้ะตื่นเช้ามาน่ะจ้ะมานั่งเล่นอยู่หน้าเรือนนี่ล่ะจ้ะ ปึ๊บเห็นฤาษีจักฤาษีหรือหยังหนูก็บ่รู้หนูก็ฮ้องถามแม่เพิ่นย่างมา ทาง ถนนใหญ่อะจ้ะหน้าบ้านหนูจ้ะ
หน้าบ้าน ครับ
เพิ่นย่างมาหนูก็ฮ้องแม่ว่าแม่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 อั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นคืออิหยัง หนูก็ว่าแม่ก็ย่างออกมาแม่ก็บอกว่าฤาษีตัวนั้นหนวดเพิ่นยาวยาวจ้ะเครายาวสุดผีเลยจ้ะ
ครับ อืม
จ้ะเพิ่นก็ แล้วทีนี้หนูก็เลยย่างไปถามพระฤาษีมาแต่ไสน้อจ้าสิไปไสจ้าหนูก็ว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าสิไปหาหม้องอยู่หม้องเซานี่ล่ะบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะหนูเลยบอกว่าซั้นแม่บอกว่าให้ไปพักอยู่บ้านหนูก็ได้จ้าเพิ่นว่า ไปไปไปเพิ่นก็ว่าจั่งซี้จ้ะเพิ่นก็มาพักอยู่บ้านหนู ฤาษีมาพักปึ๊บ หนูก็เลยว่า พระฤาษีหนูคือมาทุกข์มายากหนูก็บ่มีเงินใช้นงใช้หนี้ให้แม่เนาะจ้าหนูก็ว่า เพิ่นก็ว่า ซั้นเดี๋ยวฤาษีสิให้เลขให้ไปซื้อเด้อเพิ่นว่าจ้ะเพิ่นก็ให้มาเพิ่นเขียนใส่กระดาษนะจ้ะแปดสี่หนึ่งกับสองเจ็ดจ้ะ
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วจังใดต่อลูก
แล้วหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูให้แม่หนูไปซื้อเบิ่งจ้ะถ้าถูกเดี๋ยวหนูสิเอาไปถวายให้หนูก็ว่าจั่งซี้จ้ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวฉันหนูอันพระฤาษีสิอันไปแล้วเด้อเพิ่นว่า แล้วก็มีรถคันหนึ่งมารับหนูบ่รู้ว่ารถไผจ้ะมาปุ๊บแล้วก็รับเพิ่นไปเลยจ้ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็ตื่นเลย
จุบจิบกับฝันประมาณนี้เนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อ่า คือฤาษีให้เลข
แม่นจ้ะ
ครับ อ่าฤาษีที่ว่าจุบจิบฝันเห็นนี่เพิ่นแต่งโตว
เป็นฤาษีเลยจ้ะแบบใส่เสื้อ
คือในโทรทัศน์จังซี่บ่ลูก
จ้ะ เครายาวยาว
อ๋อครับครับเดินมาตรงหน้าบ้านครับท่านผู้ชมคือจุบจิบมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วก็เห็นฤาษีเดินมาครับอ่า จุบจิบก็เลยไปนิมนต์เพิ่นเข้ามาพักในบ้าน
จ้ะ
ครับแล้วก็บอก ฤาษีว่าตัวของจุบจิบเนี่ยลำบาก
จ้ะ
ครับอยากมีเงินมีทองใช้หนี้ใช้สินแทนแม่
แม่นจ้ะ
ครับ ฤาษีเลยเขียนเลขให้ ว่าเอาตัวเลขตัวนี้ไปซื้อเอาเด้อ ครับอ่าแล้วก็ เขียนในกระดาษคือเลขแปดสี่หนึ่งกับสองเจ็ด
แม่นจ้ะ
ยื่นให้จุบจิบเนาะครับจุบจิบก็เลยว่าสิเอาให้แม่ไปซื้อเนาะในความฝัน
จ้ะ จ้ะ
ครับ อ่าความฝันของจุบจิบก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับอ่าคันว่าบ้านเลขที่ของจุบจิบที่ว่าฤาษีมา อ่า หยุดพักเนาะครับคือบ้านเลขที่สามศูนย์สี่เป็นบอกจุบจิบ
จ้ะ
สามศูนย์สี่นะครับแล้วมันมีหอยอยู่หาเก่านี่คือบ้านผู้ใด
จ้ะ บ้านหลังที่หนูอยู่ปัจจุบันจ้ะ
อ๋อ บ้านจุบจิบจริงๆนี่คือรื้อแล้วเนาะ
จ้ะนี่จ้ะ
ก็ก็คือตรงที่ผมนั่งอยู่นี่ครับท่านผู้ชมบ้านของจุบจิบคือรื้อแล้วบ้านเลขที่สามศูนย์สี่
จ้ะ จ้ะ
แต่ในความฝันฤาษีไปพักอยู่ละบ้านบ้านหลังใดนะ
นี่จ้ะห้าเก้าเนี่ยจ้ะ
บ้านเลขที่หาเก่าเนาะ
จ้ะ
ครับครับ
ตัดเอาห้าเก้า
ตัวเลขของจุบจิบคือตัวนี้เนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
หนูเอาส่ำนี้จ้ะ
ครับตัวเลขก็คือ แปดสี่หนึ่งกับสองเจ็ดครับตัวที่ฤาษีเขียนให้ก็คือเน้นตัวนี้เลยเนาะ
จ้ะ
ครับที่เราเห็นครับส่วนบ้านเลขที่ที่ฤาษีมาพักครับก็คือเป็นบ้านบ้านพี่พี่สาวของจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ
ก็คือห้าสิบเก้าครับระวังห้าหกไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ บ้านเลขที่ครับแต่ตัวที่เน้นๆให้ก็คือตัวนี้ครับ แปดสี่หนึ่งกับสองเจ็ดที่ฤาษีเขียนใส่กระดาษยื่นให้น้องจุ๊บจิ๊บครับ
จ้ะ
ก็ไม่แน่ครับตัวเลขอาจจะมาก็ได้เพราะว่าจุ๊บจิ๊บเองก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ฝันแม่นมากๆอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับบางครั้งความฝันของน้องก็ แม่นแต่เราวิเคราะห์ตัวเลขไม่ได้เท่านั้นเองครับ
แม่นจ้ะ
ในรอบนี้ก็ เป็นครั้งแรกเนาะที่จุ๊บจิ๊บฝันในลักษณะแบบนี้เนาะลูก
จ้ะ
ครับเพราะว่าที่ผ่านมาจุ๊บจิ๊บ
บ่เคยฝันเห็นฤาษีเลย
บ่เคยฝันเห็นฤาษีจักเทียเนาะ
จ้ะ
ครับฤาษีรูปนี้จุ๊บจิ๊บ ที่เห็นในความฝันจุ๊บจิ๊บ หน้าตาคล้ายๆคนบ้านเฮาบ่หรือว่าจังไดจำได้บ่หรือว่าบ่บ่เคยเห็น
บ่จ้ะ บ่เคยเห็นเลย
อ๋อ คือจุบจิบบ่เคยเห็นเนาะ
จ้ะ
ครับครับ อ่าก็เพื่อเพิ่นมาโปรดมาผายเฮาเนาะ ครับแล้วฝันนี่เว้าสู่แม่ฟังหรือยังลูก
เว้าแล้วจ้ะ
อ๋อเว้าสู่แม่นุชฟังแล้วครับแม่บอกว่าจังได
จ้ะ แม่บ่ได้บอกว่าหยังจ้ะ
แม่บอกว่าสิซื้อ เนาะ
จ้ะ
แม่บอกว่าสิซื้ออยู่เนาะ
จ้ะ
ครับโอเคครับ อ่าก็แปดสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเด่นน้ำแน่ครับอาจจะตัดเป็นแปดสี่ แปดหนึ่ง สี่หนึ่งเนาะเพราะว่าเลขสามตัวครับท่านผู้ชมแล้วก็มีสองเจ็ดครับสองเจ็ดเจ็ดสองครับ อากาให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่า บางครั้งเลขที่เห็นอาจจะไม่มาตรงๆก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้เพราะว่า ฤาษีเข้ามา อ่านั่งที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าเนาะมีหมู่บ่จุบจิบหมู่บ้านนี่หมู่หยัง
หมู่สิบจ้ะ
หมู่สิบเนาะ
จ้ะ
อ๋อบ่แน่ครับท่านผู้ชมหมู่สิบครับ หมู่สิบก็ ตรงกับไอ้รัชกาลที่สิบก็คือวันเกิดของรัชกาลที่สิบวันที่ยี่สิบแปด แต่บ่แน่อาจสิอันเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเคครับ <coughs> ก็มีประมาณนี้เนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเล่าก็เป็นเพียงแนวทาง ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่นำตัวเลขของน้องไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ ได้เงินได้ทองครับถูกรางวัลใหญ่ๆครับ จุดหมายสูงสุดก็คือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ แล้วก็ขอบคุณจุ๊บจิ๊บด้วยที่มาเล่าแนวทางให้ลุงป้าน้าอาได้รับชมรับฟังเนาะลูกเนาะครับ อ่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายครับผมก็จะมาติดตามความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับก็ขอขอบคุณจุ๊บจิ๊บมากๆลูกครับขอบคุณครับครับขอให้แตกสามตัวเด้อลูกเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ จ้าสาธุ
สาธุเนาะลูก